ตอนที่313พึงพอใจอยู่บ้าง คุณชายสามตระกูลเหยาอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก เขาได้รับข่าวเรื่องที่สั่งให้คนไปวางเพลิงบ้านหลินหรวนเรียบร้อยแล้วพวกเขาเห็นนางนอนหลับไม่ได้สติกับตาก่อนจะจุดไฟเผาบ้านทั้งหลังแล้วหนีออกมา ต่อให้หลินหรวนมีปีกก็ไม่อาจหนีรอดออกมาได้ คาดว่าวันพรุ่งนี้คงได้ยินข่าวว่าเฒ่าแก่ของร้านชวินเว่ยจี้ถูกไฟคลอกตาย เมื่อดึงเอาหนามที่คอยทิ่มแทงใจออกไปได้แล้วคุณชายสามตระกูลเหยาจึงอารมณ์ดีเป็นอย่างมากยามราตรีเขากอดก่ายหลิวซื่อจนเกือบรุ่งสางก่อนจะผล็อยหลับไปบัดนี้ดวงสุริยาลอยเด่นส่องแสงเจิดจ้าคนทั้งสองเพิ่งจะตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินว่าแขกของฮูหยินเหยาส่งของขวัญมาให้ตนคุณชายสามตระกูลเหยาจึงไม่ได้เอ่ยถามอันใดอีกเพียงสั่งให้สาวใช้วางกล่องของขวัญเอาไว้บนโต๊ะ กล่องมีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากสูงราวครึ่งเมตรเห็นจะได้ทั้งยังถูกตกแต่งอย่างประณีตงดงาม หลิวซื่อที่กำลังแต่งตัวผลักสาวใช้ออกไปจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้าไปหาคุณชายสามตระกูลเหยาพร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่าสามีในกล่องของขวัญนี้จะมีอันใดอยู่กันนะ คุณชายสามตระกูลเหยาวาดแขนโอบรอบเอวข้อจากนั้นก็ซุกไซบริเวณหน้าอกของนางหากเจ้าอยากทราบว่ามันคืออันใดเจ้าเปิดดูเอาเองไม่ดีกว่าหรือ สาวใช้ผู้นั้นถูกท่าทางเจ้าชู้ของคุณชายสามตระกูลเหยาทำให้รู้สึกเขินอาย ดังนั้นนางจึงโค้งกายลงต่ำแต่ก็ยังไม่ลืมคำสั่งของฮูหยินเหยาเมื่อเห็นว่าหลิวซื่อกำลังเอื้อมมือไปเปิดฝาออกนางจึงรีบเอ่ยเตือนว่าคุณชายสามฮูหยินเหยากล่าวว่าแขกท่านนี้ต้องการให้ท่านเป็นคนเปิดของขวัญด้วยตนเองเจ้ากะ เมื่อหลิวซื่อได้ยินดังนั้นนางจึงรีบชักมือกลับทันใดจากนั้นก็เอ่ยกับคุณชายสามตระกูลเหยาเสียงเบาสามีในเมื่อฮูหยินเหยาสั่งเช่นนั้นท่านรีบไปเปิดดูเถิด คุณชายสามตระกูลเหยาเหลือบมองสาวใช้ชั่วครู่จากนั้นก็หันหน้ากลับมามือหนึ่งโอบเอวหลิวซื่อเอาไว้ ส่วนอีกมือยื่นไปเปิดฝากล่องของขวัญออก เมื่อฝากล่องถูกยกขึ้นวัตถุสีดำสองสามก้อนก็โผล่ขึ้นมาจากช่องว่างที่ไม่ได้กว้างมากนัก พวกมันต่างก็พุ่งเข้าหาหลิวซื่อกับคุณชายสามตระกูลเหยาทันใด เมื่อพวกเขามองเห็นเจ้าสิ่งนั้นอย่างชัดเจนแล้วหลิวซื่อจึงกรีดร้องเสียงแหลมทันใดกรีดช่วยด้วย ส่วนคุณชายสามตระกูลเหยาตกใจกลัวจนไร้สติไปแล้ว ความทรงจำที่เขาอยากจะลืมเลือนอยู่ๆก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บบริเวณกลางลำตัว จากนั้นคุณชายสามตระกูลเหยาก็กรีดร้องออกมาเสียงดังเขารีบคว่ำโต๊ะแล้วรีบวิ่งออกไปจากห้องทันใด เมื่อกล่องของขวัญตกลงมาบนพื้นหนูตัวใหญ่ต่างก็พากันกรูออกมาจากกล่องหลิวซื่อกับสาวใช้หวาดกลัวจนหน้าซีดเผือดพวกนางกรีดร้องเสียงดังและพยายามตะเกียกตะกายออกไป เพียงไม่นานความเคลื่อนภายในลานบ้านจึงไปดึงดูดความสนใจของบ่าวรับใช้คนอื่นๆเข้า ดังนั้นพวกเขาจึงเข้ามาดูสถานการณ์ หลังจากที่บ่าวรับใช้ภายในจวนเหยากำจัดหนูหมดแล้วทันใดนั้นบ่าวรับใช้ผู้หนึ่งก็เหลือบไปเห็นจดหมายภายในกล่องของขวัญใบใหญ่ซึ่งเขียนหน้าซองเอาไว้ว่าให้คุณชายสามตระกูลเหยาเปิดด้วยตนเอง คุณชายสามตระกูลเหยายังคงหวาดกลัวต่อเหตุการณ์เมื่อครู่เขาไม่กล้ายื่นมือออกไปรับเพราะกลัวว่าหนูจะโผล่ออกมาจากซองจดหมาย ดังนั้นเขาจึงขอให้บ่าวรับใช้เปิดจดหมายแทนตนเองบ่าวรับใช้ผู้นั้นเปิดจดหมายออกแล้วส่งกระดาษในจดหมายให้แก่ตนเพื่อให้ตนอ่านเนื้อความในจดหมายด้วยตนเอง จดหมายไม่ได้ลงนามเอาไว้และมีเพียงประโยคสั้นๆไม่กี่ประโยคเขียนเท่านั้น คุณชายสามตระกูลเหยาชื่นชอบของขวัญที่ข้าส่งไปให้ท่านหรือไม่ไม่ต้องร้อนรนไปหรอกนี่เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นข้าเคยบอกแล้วว่าข้าจะทำให้คุณชายสามตระกูลเหยาคุกเข่าขอโทษข้าให้ได้ หลังจากที่เขาอ่านข้อความสองสามบรรทัดนั้นจบใบหน้าของเขาจึงซีดลงทันใด หญิงสาวชาวบ้านผู้นั้นยังไม่ตาย ไม่เพียงไม่ตายเท่านั้นแต่นางยังรู้อีกด้วยว่าเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังดังนั้นนางถึงได้ส่งหนูเหล่านี้มาให้เขา คุณชายสามตระกูลเหยารู้สึกเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจหญิงสาวชาวบ้านผู้นั้นกล่าวว่านี่เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเช่นนั้นนางจะทำอันใดต่อกัน เขาไม่กล้าคิดต่อ ดังนั้นคุณชายสามตระกูลเหยาจึงรีบตะโกนเสียงดังว่าเร็วเข้าเตรียมม้าข้าจะไปร้าน หลังจากนั้นไม่นานคุณชายสามตระกูลเหยาก็ขี่ม้ามุ่งหน้าไปยังหอหวินเคอจู หอหวินเคอจูตั้งอยู่ไม่ไกลจากจวนเหยามากนัก ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาเดินทางไม่นานนัก ใกล้ออกไปเขาเห็นร่างในชุดสีขาวนวลยืนอยู่หน้าชวินเว่ยจี้ คุณชายสามตระกูลเหยารีบกระโดดลงมาจากหลังม้าแล้วรีบวิ่งเข้าไปหาหลินหรวนทันใดหลินหรวนเจ้าคิดจะทำอันใดข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยว่าหากเจ้ากล้าลงมือลับหลังเช่นนี้อีกข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าเป็นแน่ หลินหรวนเผยรอยยิ้มออกมาพลางตอบว่าในเมื่อคุณชายสามมาแล้วละครสนุกๆที่ข้าได้เตรียมเอาไว้จะได้เปิดฉากขึ้นสักทีข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นกับตาว่าหายนะที่แท้จริงเป็นอย่างไร เมื่อกล่าวจบหลินหรวนจึงหันศีรษะไปทางหอหวินเคอจูพร้อมด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายจากนั้นก็ปล่อยพลังวิเศษไปยังหอหวินเคอจูแห่งนั้น พร้อมกับนับถอยหลังในใจ5 4 3 2 1คุณชายสามตระกูลเหยาหนาวเหน็บไปทั้งขั้วหัวใจเขาไม่รู้ว่านางกำลังใช้กลอุบายอันใด ดังนั้นจึงรีบเดินกลับไปยังร้านของตน อาก เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากหอหวินเคอจูน้ำเสียงฟังดูตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นก็มีคนวิ่งออกมาจากหอหวินเคอจูใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขากรีดร้องและวิ่งหนีราวกับว่าวิญญาณร้ายกำลังไล่ตามมาข้างหลัง ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่คึกคักที่สุดในยามเช้า ดังนั้นบนถนนจึงมีผู้คนอยู่มากมายผู้คนมากมายรีบร้อนหนีตายออกมาจากหอหวินเคอจูสิ่งนี้ย่อมดึงดูดความสนใจของผู้ที่สัญจรไปมาได้เป็นอย่างดี ทันใดนั้นก็มีคนผู้หนึ่งเอ่ยถามด้วยความสงสัยเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันพวกเจ้าวิ่งหนีอันใดอยู่หรือ ผู้ที่ถูกรั้งเอาไว้ขนุกขนชั่นไปทั้งร่างเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านหนูมีหนูนับไม่ถ้วนมันอยู่ในหอหวินเคอจูเต็มไปหมดพวกมันตกลงมาจากหลังคาบ้างก็ตกลงไปในชามอาหารบ้างก็ตกลงมาบนตัวคนออก คนผู้นั้นอาเจียนออกมาอย่างหนักหน่วง ทันใดนั้นก็มีคนอุทานออกมาว่าพระเจ้าดูนั่นสินั่นมันกองทัพหนูนี่ ผู้คนบนท้องถนนต่างก็จ้องมองไปที่หอหวินเคอจูพวกเขาเห็นหนูตัวใหญ่ไต่ไปมาตามหลังคาและผนังไม้ด้านนอกของหอหวินเคอจูในไม่ช้าผนังด้านนอกที่ตกแต่งอย่างงดงามของหอหวินเคอจูก็ถูกปกคลุมไปด้วยกองทัพหนูจนเกิดเป็นสีดำทะมึน หนูเหล่านั้นเริ่มแทะประตูและหน้าต่างในส่วนที่เป็นไม้ ส่วนหนูอีกกลุ่มปีนขึ้นไปบนป้ายหอหวินเคอจู แครกทันใดนั้นก็มีเสียงแตกหักดังขึ้นมาป้ายขนาดใหญ่ของหอหวินเคอจูหล่นกระแทกพื้น คุณชายสามตระกูลเหยาตื่นตกใจกับเหตุการณ์เบื้องหน้าจนสติหลุดไปแล้ว หลินรวนเผยรอยยิ้มหวานออกมาพลางเอ่ยถามว่านี่คุณชายสามพวกท่านเลี้ยงหนูเอาไว้มากมายเพียงนี้เชียวหรือพวกท่านเลี้ยงหนูเหล่านี้เพื่ออันใดกัน คงไม่ใช่ว่าเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายพวกท่านก็เลยฆ่าหนูมาทำอาหารให้ลูกค้ากินหรอกนะ หลินรวนแซงตกใจกับคำเอ่ยของตนเอง ดังนั้นนางจึงยกมือขึ้นมาปิดปากตนเองด้วยท่าทีเกินจริงพลางมองไปที่คุณชายสามตระกูลเหยาด้วยความตกใจหอหวินเคอจุกล้าทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรหากลูกค้ากินเข้าไปแล้วเจ็บป่วยขึ้นมาจะทำอย่างไร คุณชายสามหากท่านจะหาเงินก็ต้องหาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพ่อแม่พี่น้องในเมืองชิงโจวต่างก็สนับสนุนกิจการของพวกท่านตลอดหลายปีมานี้ทว่าพวกท่านกลับตอบแทนพวกเขาด้วยวิธีนี้หรือทำแบบนี้ไม่รู้สึกปวดใจบ้างเลยหรืออย่างไร ภายในร้านชวินเว่ยจี้มีลูกค้ามากมายพวกเขาถูกความเคลื่อนไหวของหอหวินเคอจูดึงดูดความสนใจ ดังนั้นพวกเขาจึงค่อยๆเดินออกมาด้านนอกประตูเมื่อได้ยินสิ่งที่หลินรวนเอ่ยพวกเขาจึงหันหน้าไปมองคุณสามตระกูลเหยาด้วยสายตาประหลาดใจ